ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ phuket life นะครับก็ได้มาพบอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าลองนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการประกอบอาชีพนะครับ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า phuket life นะครับได้มาพบเจอกับอาชีพอะไรนะครับ เดี๋ยวตาม phuket life ไปเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ ที่กำลังทำของขายนะครับ เดี๋ยวจะพาไป พูดคุยกับแม่ค้านะครับ ที่กำลังทำของขายนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาขายกันบ้างนะครับ ตาม phuket life ไปได้เลยครับผม วันนี้อยากถามว่าขายอะไรครับ
ขายหลักๆนี่ขายทอดมันค่ะทอดมันปลาทอดมันแท้แล้วก็ ก็จิ้มน้ำจิ้มธรรมดานี่แหละค่ะ
อ๋อมี
ของภูเก็ต
คือสรุปแล้วคือขายทอดมันนะครับเป็นทอดมันภูเก็ตอ๋อครับผมแล้วก็เป็น
ทอดมันภูเก็ตเกี๊ยวภูเก็ตเกี๊ยวไข่ภูเก็ต เกี๊ยวนี้คือ
เกี๊ยว
หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะมีที่เดียว
ยังไงนะครับ
มีที่เดียวคือไม่สามารถเลียนแบบได้เพราะ เนื้อแป้งมันจะแบบ พอเข้าถึงน้ำมันแล้วมันจะกรอบมันจะ
อ๋อ
มันจะแบบนี้แหละ
นะครับผมนะครับผมอันนี้ก็สามารถมาทอดขาย
แบบหนาไม่ใช่แบบบาง
อือฮึ
จะกรอบแล้วก็แบบมันอร่อยมาก
อ๋อ
กินกับน้ำจิ้มกินเล่นเป็นกับแกล้มกินเล่นได้
โอเค ครับเดี๋ยวมาสอบถามแม่ค้ากันเลยนะครับว่า เกี๊ยวทอดนะครับ เราขายกันชุด
ขายเป็นชุดเลยค่ะชุดละ 20เลย
เท่าไหร่ชุด ละ20 บาทนะครับ
แพ็กเกจละ 20 บาท
อ๋อ20 บาทนะครับผมอ๋อจะมีน้ำจิ้มด้วย
ค่ะ ถุงละ 20 บาทมีน้ำจิ้ม
อ๋อครับผมก็คือทอดกันใหม่ๆนะครับ
ค่ะ กินเปล่าก็ได้จะกินกับบะหมี่ก็ได้กินเป็นกับแกล้มก็ได้อะไรก็ได้กินเล่นค่ะ
สดๆอ๋อ
ของภูเก็ตแท้เลยเนื้อแป้งของภูเก็ต
ก็คือ อ๋อครับผมครับผมนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับผม
จ้า
นี่เรามาดูแม่ค้าก่อนนะครับแม่ค้าเรานะครับแม่ค้าคนสวยเรานะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นทอดมันปลา
ทอดมันปลานะครับ
ทอดมันปลาภูเก็ตแท้
ทอดมันปลาภูเก็ต
ค่ะ
เราจะบอกได้ไหมว่าในทอดมันนี่มีอะไรผสมบ้างครับ
มันมี แป้ง มีเครื่องแกง มีใบมะกรูดแต่ของเราไม่ใส่ถั่วใส่ใบมะกรูดเน้นใบมะกรูด เน้นใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ
แล้วก็ปลาเนื้อปลา
แล้วปลานี่พอบอกได้ไหมว่าเป็นปลาอะไร
ปลา
อย่างเช่นแบบเป็นปลาทะเลปลาอะไรเงี้ยเป็นปลาทะเลเนาะอืม
ปลาทะเล จำชื่อปลาไม่ได้
อือฮึ นี่นะครับแม่ค้านะครับของเรานะครับคนสวยของเรานะครับผม
แต่ว่าอร่อยค่ะคือภูเก็ตอร่อย
อร่อยใช่ไหมการันตีใช่ไหม
อร่อย การันตี
โอเคครับผม
หอมมาก
หอมมากอร่อย
ถ้าไม่ใส่ไข่มันจะไม่พองแบบนี้
อ๋อต้องใส่ไข่ด้วยเนาะอ๋อครับผมนี่ครับผมทอดแล้วนะครับ
มันต้องมีไข่ใส่เข้าไปด้วย
ปูครับน่ากินมากๆเลยครับหอมครับหอมใบมะกรูดหอมสมุนไพรนะครับ นี่แหละครับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่จะพาท่านผู้ชมมาแนะนำนะครับเผื่อว่าใครอยาก จะทำอาชีพนี้นะครับก็สามารถศึกษา ได้นะครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาถามแม่ค้ากันนะครับว่า วันนี้ ขายอยู่ที่ไหนหรือว่า วันไหนนะครับ วันอื่นๆนะครับ
ขายอยู่ตลาดร่วมใจที่เดียวค่ะ
อันนี้คือขายอยู่ที่
โลตัส โลตัสฉลอง
ตลาดรวมใจนะครับผม
ค่ะวันทุกวันศุกร์เสาร์หน้าโลตัสฉลอง
อ๋อหน้าโลตัสฉลองนะครับศุกร์เสาร์นะครับแล้ววันอื่นล่ะครับ
วันอื่นไม่ขายค่ะขาย2 วันนี้
แล้วว่าเสาร์วันนี้เนาะโอเคครับผมนะครับ
มาเจอกันได้ค่ะ
ครับผมมาเจอกันได้ไหมครับบอกว่านะครับ
รับรองว่าอร่อยรับประกัน
<laughs> ครับผม ครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับเส้นนี้นะครับก็ลองแวะมาอุดหนุนมาชิมได้นะครับอร่อยนะครับผมสดใหม่ครับ
ค้าการันตีได้นะครับว่าอยู่ที่
นี่ครับทอดกันใหม่ๆเลยครับ หอมมากๆเลยครับผม
หอมมากค่ะหอมใบมะกรูดพองด้วยน่ากิน
โอ้โหน่ากินมากๆครับ
กินกับข้าวอร่อยข้าวสวย
อันนี้ทาง phuket life ก็เคยได้มีโอกาสได้ชิมแล้วนะครับการันตีได้เลยว่าอร่อยนะครับผม
ครับนี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับ
ที่เรา มาทำทอดมันนะครับ เรื่องส่วนผสมหรือว่า วัตถุดิบนะครับก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นคลิปนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็ เป็นทอดมันภูเก็ตนะครับ อร่อยอร่อยนะครับผมหอมๆสมุนไพรครับ ทอดกันใหม่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใหม่ๆเหลืองๆนะครับพองๆนะครับผมนี่สามารถทานเป็นกับแกล้มกับข้าวได้เลยนะครับ
มาขายได้เลย
เพราะว่า เป็นอาหารทานเล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ครับนี่ก็เป็นทอดมันที่เสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังบรรจุลงถ้วยนะครับ เห็นไหมครับผม ถามแม่ค้าได้ครับประมาณกี่ชิ้นได้นะครับ
นี่นะครับผมหนึ่งถ้วยนะครับ
ประมาณ15 ชิ้น
เดี๋ยวถามแม่ค้าดีกว่านะครับ
15 ชิ้น 30 บาท
ประมาณกี่ชิ้นครับ
15 ชิ้น30 บาท
15 ชิ้น 30บาทก็เท่ากับชิ้นละ 2ชิ้นละ2
ค่ะแล้วก็ 25 ชิ้น50 บาท
บาทเนาะ
เนี่ย
นะครับผม
ค่ะหนึ่งแพ็กเกจ30 บาท
อันนี้นะครับผม
ถ้าถ้วยนี้ก็คือ50 บาท
50 บาทคือถ้วยใหญ่เลยเนาะ
ถ้วยใหญ่
อ๋อ
เดี๋ยวให้ข้าวเพิ่ม
นี่แหละครับผมทอดมันภูเก็ตนะครับ
ค่ะอร่อยค่ะรับรอง
อร่อยนะครับแม่ค้ารับรองแล้วนะครับ
มาแวะเวียนกันได้ค่ะ โลตัสฉลองภูเก็ตเลย
นี่ครับผม
หอมมาก
นี่บางส่วนที่ทอดแล้วนะครับ ทอดใหม่ๆกินยังหอมมากครับ แล้วก็นี่คือเป็นชุดเล็กนะครับ15 ชิ้นนะครับ เห็นไหมครับผม ครับและนี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ ที่เอาไว้กินกับ ทอดมันปลานะครับ ผมเป็นน้ำจิ้มนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะครับผม
เกี๊ยวก็ได้ค่ะเกี๊ยว
จะทอดน้ำจิ้มนะครับเอาไว้ทานไว้กินกับทอดมันปลานะครับ ผมแล้วก็นี่จะเป็น ผักเครื่องเคียงนะครับ คือแตงกวานะครับแตงกวาที่เราจะมากินคู่กับทอดมันนะครับเห็นไหมครับ ครับผมนี่คือวิธีการทำนะครับ
ต้องทำให้แดงๆอย่างนี้นะคะ
ก็คือใช้ช้อนนะครับ แล้วก็จะตักเอาเนื้อทอดมันนะครับ ใส่ลงช้อนนะครับผม
บางคนเขาก็ใส่ในถุงแล้วก็เจาะปากรูถุงแล้วก็ทำเป็นกลวยแต่เราไม่ถนัดแบบนั้น
อ๋อได้เหมือนกันเนาะ อ๋อโอเคนะครับ ก็เอาไปช้อนเนาะ
ใช่เป็นช้อนดีกว่า
นี่ครับผม
ทำไม่ถนัดแบบนั้น ดีน่ากินมาก
เหลืองครับ น่ารับประทานน่ากินมากๆครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามแม่ค้านิดนะครับ ว่าการทอดมันเนี่ยครับ ประมาณกี่นาทีครับถึงจะสุก
ก็แล้วแต่ไฟนะประมาณไม่ถึงกี่วินาทีมันสุกเร็วมาก
อืม สุกเร็วมากเนาะ
เร็วมากแล้วก็อย่าทำให้ไหม้เดี๋ยวมันข้างในมันจะไม่สุก
โอเคครับผม อ๋อนะครับผม
ไฟอ่อนถึงอ่อนที่สุด
อือฮึ
ทอดมันนี้นะไม่เปลืองแก๊ส
ไม่เปลืองแก๊สเนาะเพราะว่าใช้ไฟแบบ
ใช้ไฟอ่อน
อ่อนๆเนาะ
อ่อนสุด
ถ้าใช้ไฟแรงม
แรงคือข้างในไม่สุกข้างนอกไหม้
ันจะไหม้นะครับ มันจะไหม้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ phuket life นะครับ อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อคนไหนสนใจนะครับผม
ทอดมันภูเก็ตทอดมันที่อื่นไม่ทราบเป็นยังไงแต่ทอดมันภูเก็ต
ทอดมันภูเก็ตครับหรือว่า
ที่นี่มันจะเน้นเนื้อปลาแล้วก็เน้นใบมะกรูด
นะครับผม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับเผื่อท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ อยากทำอาชีพนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับ ว่าในพื้นที่ของท่านผู้ชมนะครับ มี วัตถุดิบ ที่จะทำอะไรทอดมัน มีปลาอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำได้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ หรือว่าสอบถามผู้รู้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ชุมชนของท่านผู้ชมนะครับ ว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ ก็สามารถเอามาทำเป็นอาชีพ นะครับ เสริมได้นะครับ ในการทำขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามตลาดนัดหรือว่าตลาด บ้านตลาดชุมชนนะครับ ก็ขายได้ตามตรอกซอกซอยนะครับ ที่สามารถขายได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับผม ไว้เป็นอาชีพเสริมในการค้าขายครับ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ยุคโควิดครับผม ก็ สามารถ
ให้สีประมาณนี้ มันจะดูน่ากินมันจะดูสวย
ใช้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ อ๋อครับผมนี่แม่ค้าบอกว่าสุกแล้วนะครับสีเหลืองน่ากินมากๆครับ
ให้ดูประมาณ4 บาท
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามแม่ค้านิดนึงนะครับว่าการทำอาชีพนี้นะครับพอเลี้ยงครอบครัวพอเลี้ยงตัวได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกับแม่ค้าเลยนะครับผม ครับผมพอสอบถามนี้นะครับผมว่าอาชีพนี้เราสามารถที่ว่า ใช้เลี้ยง ครอบครัวหรือว่า เลี้ยงตัวได้นะครับ
ค่ะก็พอได้นะคะเพราะว่ามันใช้ต้นทุนต่ำ
อ๋อเป็นต้นทุนต่ำด้วยนะครับ
กำไร
ก็
กำไรมันก็อยู่จะอยู่สมมติว่าเราลงทุนวันหนึ่งประมาณ ปกติได้ประมาณ3 กิโล
อืม
3 กิโลนี่ลงทุนประมาณ ถ้าใช้เครื่องผสมก็ประมาณ200 200 กว่าบาท200 230 240แต่ว่าเราจะขายได้ประมาณเกือบเกือบพัน
อื มอืม เกือบพันนะก็คือว่าก็สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้เนาะ
สามสี่เท่า อ่า
สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ต้องขอบคุณ
มันกินเป็นกับข้าวได้กินเล่นได้
อ๋อครับผมงี้ก็ต้องขอบคุณทางแม่ค้าด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็อนุญาตในการถ่ายทำนะครับผม
แต่ไม่ขายดีขายดี
ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะให้แม่ค้าเราฝากร้านหน่อยนะครับเดี๋ยวมาพบกับแม่ค้าคนสวยได้เลยนะครับผมครับผมฝากร้านได้เลยครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะตลาดร่วมใจที่หน้าโลตัส5แยกคลองฉลองค่ะทุกวันศุกร์เสาร์นะคะ
ตลาดร่วมใจนะครับหน้าโลตัสฉลองนะครับ
ค่ะ
ขายวันไหนครับ
ศุกร์เสาร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์นะครับผมตลาดนี้เปิดอยู่ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ4 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับก็มาจับจ่ายหาซื้อของกันได้นะครับที่ตลาดรวมใจนะครับผมภูเก็ตนะครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ชมคลิปแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่าอาชีพนี้นะครับ น่าทำน่ารองหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมนะครับผมก็มา เป็น แนวทางนะครับ ในการทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แล้วก็จะสื่อให้เห็นว่านะครับการหาอยู่หากินก็เป็นอาชีพค้าขายนะครับการบ้านเรานะครับผมว่า อาชีพที่ขายกันนะครับตามตลาดนัดตามตลาดชุมชนนะครับผม ก็สามารถที่จะหาครอบครัวนะครับเลี้ยง อาชีพได้นะครับถึงจะไม่หวือหวาอะไรมากมายนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ เราก็อยู่กับแม่ค้าคนสวยนะครับ ผมก็กำลังทอดมันอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สามารถติชมคอมเมนต์ได้นะครับไว้ใต้คลิปได้เลยครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับอาชีพนี้นะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามนะครับ ก็สอบถามได้เลยนะครับ ผมก็ ยินดีให้คำตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ กับแม่ค้าคนสวยของเรานะครับ ว่าเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็ติดตาม phuket life ไว้นะครับ ว่า phuket life จะไป พาท่านผู้ชมนะครับไปดูอาชีพอะไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ในการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ผมเพื่อจะไม่ให้พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับแม่ค้านะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับแม่ค้าคนสวยของเรานะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่อนุญาตในการถ่ายทำนะครับ ผมขอบคุณมากครับอร่อยครับอร่อยมากๆเลยนะครับ ผมเจ้านี้สดอร่อยหอมครับผมรับรองได้รับประกันครับผม